ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ สำหรับเช้านี้นะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ฝนรินลงนะครับ รินลงบางๆดูโคกทุเรียนต้นนี้ที่ปลูกไว้ในร่มโดยไม่ขุดดินนะครับวางตั้งไว้เฉยๆเริ่มออกปลีแทงปลีแล้วนะครับ หลังจากที่ ผ่านไป2 เดือนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า อยู่ในสภาวะ ที่โอเค ไม่หนำซ้ำยังได้น้ำฝนนะครับยอดก็สะดุ้งแล้วก็ ก่อนที่ฝนจะตกนั้นนะครับผม ราดด้วย ฮิวมิกนะครับฮิวมิกแล้วก็สารเร่งรากแล้วก็บวกกับ สารเร่งรากบวกกับอาหาร60 ชนิดนะครับตามคลิปเดิมที่ผมเคยใส่ไปนะครับแต่สำหรับเช้านี้นะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกเห็นฝนลงนะครับ อากาศดีๆผมจะมา นำทุเรียนต้นนี้เป็นกบสุวรรณนะครับ ที่ปลูกใส่เข่งไว้10 เข่งแต่บังเอิญว่า ผมจะมาเสริมอยู่ในร่มเห็นว่าพอลงอยู่ในร่มนะครับแล้วใบมันก็โอเคแล้วเริ่มแก่แล้วใบเทนะครับเป็นใบเท กบสุวรรณนะครับ สภาพดีนะครับต้นสวยงาม นะครับ หลังจากอยู่ในเข่ง2 เดือนนะครับ2 เดือนแล้วผมจะตัดให้เพื่อนสมาชิกดูว่า รากเขาไปถึงในแบบในอย่างไรนะครับผมเห็นยอดขยับอย่างนี้นะครับ คิดว่ารากน่าจะเดินได้เดี๋ยวผมจะ วางที่ถังนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตัด เพราะไม่มีใครจับให้นะครับ ก็ตัดผมตัดไปบ้าง แล้วในบางส่วนนะครับ ตัดออกมาพอมองเห็นนะครับผมจะนับ1 2 3 4 5 ตาขึ้นมาสัก5 ตาสักนิดหนึ่งนะครับ ตัด5 ตา ดินค่อนข้างที่จะจับ เป็นก้อนแล้วนะครับ ดิน จะจับเป็นก้อนดูเหมือนจะแน่นๆแล้วนะครับในตะเข่งแค่2 เดือนเองนะครับ2 เดือน <coughs> ผมจะค่อยๆตัด จะตัดเหนือขึ้นมา1 นิ้วนะครับ1 นิ้วไม้บรรทัดนะครับ หมุนไปอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวเบ้าแตกนะครับ เพราะข้างบนเรา คือเรายังไม่ได้ตัดนะครับมันก็คงไม่แตกถ้าแตกก็แตกข้างล่างก็ปล่อยนะครับก็ไม่เป็นไร คาดว่ารากน่าจะยังไม่ทะลุนะครับ ตัดง่ายๆครับ กรรไกรตัวนี้นะครับเป็นกรรไกร ที่ตัดสังกะสีนะครับ100 กว่าบาทหรือเท่าไหร่จำไม่ได้นะครับซื้อมาตัดลวดนะครับใช้ดีมากเลยนะครับ มันเป็นสแตนเลสนะครับตัดดีมากเลย ปุ๊บนอนลง2 เดือนเพื่อนสมาชิกมาดูนะครับเดี๋ยวผมขอจับ กล้องสักนิดหนึ่งเห็นไหมครับเพื่อนสมาชิก2 เดือนเห็นไหมรากออกแล้วเพื่อนสมาชิกเนี่ยรากมีรากเห็นไหมครับ เนี่ยรากโดนบีบนะครับโดนก้นนะครับอยู่ในตะเกียงนะครับดินพวกนี้ก็สามารถที่เอาไปใช้ได้นะครับ รากตัวนี้ยื่นยาวครับ รากตัวนี้ยิ่งยาวนะครับ สูตรดินถือว่าโอเคนะครับ สูตรดินสูตรนี้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวก็ย่อยสลายออกก็ได้ไม่ออกก็ได้นะครับ ให้อยู่ในสภาพเดิม ผมก็จะตัดเพียงเท่านี้แหละเพื่อนสมาชิกตัดเพียงเท่านี้ รากที่2 เดือนที่ใบแล้วก็ยอดเขาแทงนะครับ เนื่องจากว่ารากเดิน เขาบอกว่ารากใครกิ่งมัน ถ้ารากเดินยอดก็ต้องเดินสังเกตแค่นั้นนี่1 2 3 4 5นะครับ ประมาณนี้ผมจะไม่พลิกกลัวว่าดินตรงนี้มันจะหลุดออกนะครับ ก็ ที่นอนอยู่อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะมาลงที่เบ้าตรงนี้ผมเตรียมดินไว้แล้วนะครับ ผมลองวัดดู ผมวัดตะเข่งก้นตะเข่งแล้ว ดินตัวนี้ผมขุดนะครับ ขุดพลิกหน้าดินแล้วก็ ขยำดินให้ละเอียด แล้วก็เอาแกลบหมักนะครับเนี่ยเอาแกลบหมักมาคลุกเข้าเข้ากัน หลังจากนั้นผมก็ทำเป็นแอ่ง แล้วผมจะตั้งลง ผมตั้งลงประมาณ ครึ่งหนึ่งไม่ถึงครึ่งนะครับ1 ใน 3 ส่วนประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะตั้งให้ดูแป๊บนึงครับ เรียบร้อยครับ ที่จากการที่ผมตั้งยังไม่ถึงครึ่งนะครับ หรือจะครึ่งหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ไม่ควรที่จะเอาจนถึงขอบ สุดนะครับ เนื่องจากว่า ให้มีการระบายน้ำได้ดีสักนิดนึง ให้อยู่ในดินสักเดือนหนึ่งครับ หรือ2 เดือน ค่อยมาตัดขอบนี้ออกนะครับ แล้วค่อยเอาตะเข็บออกนะครับ ให้รากตัวล่างที่เขาแทงนะครับ ให้รากตัวล่างเขาแทงนั้นนะครับ ให้เขายึดดินใหม่ก่อนนะครับ ค่อยมาตัดด้านข้างออก ตัวนี้ก็ประมาณสัก1 ใน 3 ส่วน หรือ ถ้า1 ใน 3 ส่วนหญ้าพวกนี้ต้องคุมไว้นะครับ เพราะว่ารักษาความชื้นให้เขานะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เพื่อไม่ให้แสงแดดส่องถึงรากด้านข้างนะครับ ก็ต้องเอาหญ้าพวกนี้นะครับ คุมเป็นหญ้าก็ได้เป็นฟางก็ได้นะครับ ลักษณะการหันหน้าใบผมหันออกนะครับ หันหาแสง แต่ฝั่งนี้มันมีต้นไม้เยอะ ทิศตะวันออกนะครับ อันนี้ผมหันหลังให้ทิศตะวันออกครับ ประมาณนี้ ก็อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะ เขี่ยดินเข้า นะครับ ดินประมาณนี้แหละครับ ดินเข้าให้สนิทนะครับ ให้แน่นสักนิดนึง นะครับ เพราะว่าเผื่อเวลาเรารดน้ำนะครับ เผื่อเวลาเรารดน้ำนี้ นะครับ เผื่อเวลารดน้ำมันจะได้ไม่ยุบหรือมันไม่โยกนะครับ ถ้าโยกรากมันจะไม่เกาะนะครับ แต่ก็กดนิดนึงนะครับ กดนิดนึง ครับ กดประมาณนี้ แค่นี้แหละครับ ใส่แกลบค่อนข้างเยอะ ผมใส่ ถัง1ถังสีนะครับ ถัง20 ลิตรนะครับ ถัง20 ลิตร ยังเท่านี้แหละครับ แล้วก็จะเอาหญ้าพวกนี้คุม ขออภัย กล้องอาจจะสั่น เพราะว่าทำมือเดียว <laughs> ครับ ปิดประมาณนี้นะครับ เพื่อ รักษาความชื้นให้เขาสักนิดหนึ่ง พืชพวกนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ เพื่อนสมาชิก ที่เป็นหญ้าตามนี่แหละครับ ตามสวนนี้แหละนะครับ ดึงเข้าได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า จะเป็นเชื้อรานะครับ ไม่เป็นครับไม่เป็น นะผม กบเลยกบประมาณนี้นะครับ เพราะว่าทำไมถึงกบสนิท เนื่องจากว่าตะเข่งเนี่ยมันมีรูเยอะ สองเราไม่ได้ถมลงลึกนะครับ เพราะว่ามัน ทำให้อากาศผ่านนี่ครับยังขอบเข่งยังมองเห็นอยู่นะครับ เข่งยังมองเห็นอยู่นะครับ พอมองเห็นอยู่ มันก็จะทำให้ ตอนแดดจ้าๆ 38-40 องศา นะครับ ความชื้น หรืออากาศร้อนหรือแสงแดดมันจะได้ไม่เผาทุเรียนเรานะครับ ก็ประมาณนี้เสร็จสับเรียบร้อยแค่นี้ละวางแค่นี้นะครับ อีก2 เดือนนะครับ เดือน เมษา พฤษภา ก็สิ้นเดือนพฤษภา หรือมิถุนาฤดูฝนพอดี ค่อยมาเอาหญ้านี้ออก แล้วก็เอากรรไกรตัดตะเข่งด้านข้างออกนะครับ หลังจากนั้นก็เอาดินพร้อมปลูกที่เราปรุงขึ้นเองนะครับ ที่ปรุงขึ้นเองก็จะมีมะพร้าวสับเอยแล้วก็มีแกลบ มีดินนะครับ แล้วก็ใส่ฮิวมิกราดฮิวมิก แล้วก็ สารเร่งรากเอามากบเข้านะครับ หลังจากนั้นก็จะกบเข้าจนเกือบ เสมออันเดิมเสมอดินเดิมเขาที่อยู่ในเข่ง ก็ ถือว่าเสร็จสิ้นในการปลูกทุเรียนตอนนี้ผมจะไม่เอาไม้ค้ำนะครับเนื่องจากว่า1มันต้นยังไม่สูง2ก็ไม่ต้องทำสแลนเนื่องจากว่าใบมะพร้าวมันเยอะเลยนะครับใบมะพร้าวเยอะเยอะเลย มันอยู่ร่มเงาแต่อาจจะโดนแสงแดดช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายนี้รับเต็มๆนะครับ ผมจึงหันหน้าใบไปทางทิศตะวันตกนะครับ ประมาณนี้ ก็คงจะ รอนะครับให้ถึง2 เดือนนะครับ ก็จะถ่ายอัปเดตแล้วก็มาดูสภาพว่าตอนนี้ใบเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เป็นใบเพนะครับ ใบเพนะครับ ฉีดเฉพาะยาเชื้อรานะครับ ยาเชื้อรากับยาแมลงนะครับ เพียงเท่านั้นเอง ส่วนปุ๋ยก็ยังไม่ใส่นะครับ ปุ๋ยยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็มีลดฮิวมิกบ้างนะครับ ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เดือนละครั้งฮิวมิกก็จะลดเดือนละครั้ง ก็คงจะ ประมาณเท่านี้นะครับ ที่จะ พูดคุยแล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับรอติดตามกดติดตามในช่วง คลิปที่ต่อจากคลิปนี้นะครับ ในช่วงของเดือนมิถุนาอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับสวัสดีครับ